สวัสดีครับ อยู่กับตู้นิโนเซนต์ฮะ คลิปที่แล้วผมรีวิวเจ้าคันนี้ไป ตอนนี้ติดมัดจำเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เจ้า leo สีแดงที่แอบอยู่ข้างเสาก็เรียบร้อยฮะ มีคนมาสู่ขอไปเรียบร้อยแล้ว ถ้า leo ตอนนี้ก็เหลือคันนี้คันเดียวนะฮะ คันนี้ใส่ล้อ kr จานโตมาเรียบร้อยละ ท่อสูตรเหมือนกันกับคันนี้ สตาร์ทก่อน อืม เสียงก็จะคล้ายๆกันนะฮะ แต่คันนั้นก็คาบูตันไปแล้ว จอดนานมาก จอดอยู่ข้างในด้วยไม่ได้สตาร์ท ประมาณนี้ เดี๋ยวเบิ้ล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 ให้ฟัง เงินเงินชุดสีเป็นชุดสีแท้นะฮะ ไม่ใช่ชุดสีทำใหม่ เนี่ยเนี่ยอ่ะ เห็นไหมดับ โอ้โห เย่เนี่ย เดิมๆ ท่อใบเดียว คันนี้ก็จะคล้ายๆกัน เป็นชุดสีแท้เหมือนกัน ค่อยๆดูนะครับ ท่อเขาก็จะแบบทรงแปลกๆ ไม่เหมือนแดดนะ นี่ เอ อาร์ คันนี้จบไปที่ สองหมื่นสี่พัน นะฮะ ลูกค้าไปโอนเอง หน้าร้านเปิดอยู่ที่ สองหมื่นหกพัน นะฮะ รวมโอนให้ leo คันเมื่อกี้ส่งต่างจังหวัดนะฮะ ทางร้านก็มีบริการจัดส่งให้ คันนี้กันสะบัดหายฮะ เดี๋ยวค่อยหามาใส่ โอเค ขอบคุณที่ติดตามและขอบคุณที่อุดหนุนมากๆนะฮะ ยังไงก็ฝากช่อง ทู ที InnoSenTz ไว้ด้วยนะครับ อยากได้รีวิวคันไหนก็ติดต่อมาได้ เม้นไว้ได้เลย สำหรับวันนี้ขอบคุณมากฮะ ทุกท่านที่ติดตาม ยอดซับเพิ่มขึ้นมาจากพันถึงสามพันนี่แป๊บเดียวเอง ขอบคุณมากๆจริงๆ ผมนี่แทบร้องไห้เลย โอเค ยังไงก็ฝากติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ